This is the Standard Podcast. Are you OK?
พี่ดาวฝันอยู่กับพี่ดาวต่ออีกแล้ว แต่ทีนี้ฝันมีปัญหาเรื่องการ work from home มาถามกับพี่ดาวต่ออีกปัญหาหนึ่งแหละ
เป็นปัญหาเหรอ
คราวที่แล้วเราคุยกันกันแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วเนอะว่าแบบชีวิตเราขาดสมดุลอะชีวิตเราขาดสมดุลด้วยการที่แบบมันมีแบบสมดุลใหม่ที่มันต้องสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดความเครียดพี่ดาว
<chuckles> อืม อืม
คือแทนที่แบบเราจะเลือกวิธีการแบบไป connect กับธรรมชาติ หรือการ connect กับเพื่อน
อืม
หรือการเข้าแบบพยายามเติมสมสมดุลเดิมเข้ามาในชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่เลือกวิธีนั้นพี่ดาว เราเลือกวิธีการแบบช้อปปิ้งออนไลน์ เราเข้าแอปส้ม
<chuckles>
เราเข้าแอป
อืม
น้ำเงินเราเข้าแอป
อื ม
บ่อยมาก เพราะว่าฝันฝันเองนะ
เออ
ฝันรู้สึกว่ามันมีความ quick fix อะมันคือการจัดการได้เดี๋ยวนั้นอะอำนาจมันเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นเช่น
ใช่ อำนาจมันเบิกบานใช่ไหม
เช่น เฮ้ย อันนี้ประสบการณ์ตรงมาก อยากได้กางเกงขาสั้น แล้วก็อยากได้กางเกงขาสั้นสีแดง
อืม
แล้วก็เปิดแอปช้อปปิ้งเดี๋ยวนั้นเลยในระหว่างเวลาทำงาน แล้วก็แล้วก็ช็อปเดี๋ยวนั้น
อืม
แล้วก็จ่ายตังค์เดี๋ยวนั้น แต่ว่ามันใช้วิธีการตัดบัตรเครดิตไง
อืม
พี่ดาวนึกออกใช่ปะ
อ๋อ อืม
แล้วพอแบบประมาณวันที่ยี่สิบกว่า พอบิลบัตรเครดิตมา
อืม
เออฝันเอาซุกไว้เลยอะอืม <laughs> กลัวตัวเองตกใจ กลัวตัวเองตกใจว่าแบบเฮ้ยตัดภาพมาอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
เราทำอะไรไปวะอะไรอย่างเงี้ยทั้งเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่ดาวฝันถามหน่อยดิว่าทำไมคนถึงแบบเลือกวิธีการแบบเครียดๆอยู่แล้วแบบหันไปช้อปปิ้งคือสิ่งนี้เราเคยคุยกันแล้วในเอ่อ episode
ใช่ ๆแล้วฝันก็เพิ่งพูดซ้ำด้วย ใช่ไหม ตอนนู้น
เรื่อง shopaholic
เออ
ใช่แล้วแล้วแล้วฝันก็รู้สึกว่าแต่ว่าช่วงเนี้ยคน work from home มากหนึ่งคือคน work from home มากขึ้น
อืม
สองคือสองปีที่ผ่านไปเนี่ยเทคโนโลยีการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันส่งเสริมให้คนอ่ะจ่ายตังค์สะดวกขึ้นง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นเยอะเลย อืม
และสามฝันค้นพบว่าเราไม่สามารถที่จะห้ามตัวเองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ให้ช้อปปิ้งไม่ได้
ไม่ได้อืม
หมายถึงว่าการซื้อมันก็ยังเป็นความสุขของเรานั่นแหละตราบใดเท่าที่มันยังไม่กระทบกระเทือนกับสภาพเศรษฐกิจของเราถูกไหม
อ๋อ ใช่
ใช่แต่บางทีเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าตัดภาพมาอีกทีเราก็มีของเกินจำเป็นเยอะแยะมากมายแทนที่จะเอาเงินส่วนนั้นไปออมหรือว่าไปสร้างประโยชน์หรือเก็บไว้เพื่อความมั่นคงในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้มันเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ดาว
อืม อืม
ฝันเลยอยากลองถามพี่ดาวอีกทีว่าเนี่ยพอทุกวันนี้ทุกคนเลือกวิธีการ exit ตัวเองด้วยการช้อปปิ้งมากขึ้นเนี่ยทำไมทำไมคนถึงเลือกช้อปปิ้งพี่ดาวว่า
เอ่อ มันเป็นการได้มาซึ่งอำนาจที่ ตอนนี้เราขาดแคลนมันอย่างสูงมาก คือจากเดิมเอางี้มันจะมีคนที่ใช้การช้อปปิ้งเพื่อเป็นการ exercise อำนาจตัวเองอยู่แล้ว เขาก็แค่ย้ายแพลตฟอร์มมาช้อปปิ้งออนไลน์ กับคนที่เดิมไม่ได้ช้อปปิ้งมากขนาดนั้น
ซึ่งอันนี้
ก็หันมาช้อปปิ้งออนไลน์ เพราะว่ามัน มันเหมือนยาเร็วอ่ะ มันเหมือนฉีดยาเข้าเส้น มันรู้สึกซาบซ่า มันฟินว่าเราอยากได้อะไร เราเปี้ยง เปี้ยง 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 มันเป็นการทำงานทางจิตใจหมดเลยนะ เพราะว่าเงินเรายังไม่หลุดออกไปจากบัญชีถูกป่ะ
อืม มันไม่ใช่เงิน physical ที่แบบเราแบบหยิบแบบแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันออกจากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม มัน มันเร็ว มันง่าย แล้วมันก็ให้ความรู้สึกดี เราไม่ค่อยอยากจะบอกว่าอย่าทำแบบนี้เถอะหรืออย่าทำแบบนี้เลยนะ ชีวิตใครชีวิตมัน เพียงแต่ว่าดูยังไงให้มันไม่ ไม่เป็นปัญหาใหม่ของเรา การซื้อของเพื่อมาเป็นของใช้สอยแต่ละวัน อันนี้เราไม่นับนะ คือแชมพูหมดก็ต้องซื้อเนาะ
อืม
เอ่อ สบู่หมดก็ต้องซื้อ
อืม
อันนี้เราไม่ว่ากัน แต่มันจะมีแบบที่เป็นการซื้อเพื่อจิตใจอ่ะ จิตใจในที่นี้ไม่ได้เพื่อเยียวยาเวลาเครียดหรือว่ารู้สึกว่าไม่มีอำนาจในตัวอย่างเดียวนะ แต่มันซื้อเป็นเพราะว่าความกลัว กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่าโควิดจะมาอีกจะเป็นยังไง ซื้อเพราะความเครียด ซื้อเพราะความอะไรแบบนี้ค่ะ ที่มันมาตอบสนองทางด้านความรู้สึก แล้วก็ความมั่นคงทางจิตใจเนี่ย อันนี้แหละดาวคิดว่าลองดูดีๆ เพราะไอ้สิ่งเนี้ยมันมักจะเลยเส้นเนี่ยมันเกินขอบเขตได้ง่าย เพราะว่าเราจะไม่ค่อยมีสติสตังกับมันเท่าไหร่ แล้วมันหาจุดสมดุลได้ยาก
ทีนี้เมื่อกี้ฝันสนใจคำว่าการซื้อเพื่อตอบสนองทางจิตใจ
อืม
มันเช็คยังไงได้บ้างอะพี่ดาวว่าสิ่งเหล่านี้มันมันตอบสนองทางจิตใจหรือว่าเราสามารถมีจุดเอ๊ะอะไรได้บ้างว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันมันไม่ใช่การซื้อเพื่อเพื่อจุดประสงค์ของการมีชีวิตอยู่หรือการบริหารอำนาจหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ดาว
จริงๆมันน่าสนุกนะ ที่จะแบบว่ามานั่ง explore ความอยากได้อะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถอยมาสเต็ปนึงก่อน ตอนที่เราเข้าไปในเว็บช้อปปิ้งแล้วแค่นั่งแบบ คือยังไม่ได้อยากได้อะไรเลยนะ แค่ไปนั่งแบบเลื่อนดูว่าช่วงนี้แบบเขาขายอะไรมีอะไรลดบ้าง หรือแบบคนก็ซื้ออะไรกันช่วงนี้ นั่นน่ะ เป็นจุดที่แบบเราควรจะรีบ observe ตัวเองเลยว่า เฮ้ย เราต้องการอะไรวะนี่จริงๆเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะอยากได้อะไรไปทำอะไร แต่เรามานั่งดูว่าแบบ เออ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ
พี่ดาวพี่ดาวกำลังพูดอย่างเงี้ยเหมือนแบบตบหัวฝันอยู่
อ้าวขอโทษ <laughs> sorry ไม่เห็นหน้าด้วยเลย ไม่รู้ว่าพูดไปนึกกระทบยังไง ขออภัยทำไมอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับฝันบ่อยมากคือ
ยัง ไง
ไม่รู้ความต้องการของตัวเองหรอกว่าต้องการอะไรขนาดไหน
อืม
แค่มีความรู้สึกว่าตอนนี้ในเว็บอ่ะมันมันต้องมีอะไรลดแน่ๆเลย แล้วก็เอ่อเราจะต้องไม่พลาดโอกาสสำคัญนั้นของการลดของสิ่งของของนี้
อืม
เพราะมันแบบอุตส่าห์ลดตั้งเยอะอะ
อืม
ทั้งๆที่แบบเราก็หนึ่งคือเราก็ไม่ได้มีความอยากได้มันมาตั้งแต่แรก สองคือเราเรากลัวเสียดายโอกาสอะพี่ดาว
อืม
กลัวว่าเราจะพลาดเปอร์เซ็นต์การลดสำคัญครั้งนี้ แล้วก็ซื้อมาเพื่อเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้ใช้ สิ่งเหล่านี้มันมันมันเป็นข้อบ่งชี้เบื้องต้นหรือเปล่าฮะว่า ว่าจริงๆแล้วเนี้ยอันนี้แหละมันน่าระวัง
อันนี้แหละน่าดูใช้คำว่าน่าดูดีกว่าว่าแบบกลัว
อือฮึ
เขาอุตส่าห์ลดอ่ะคือมันฟังดูแบบสนิทสนมชิดเชื้อกับคนตั้งโปรโมชั่นมากเลยเนาะหรือสนิทสนมกับสินค้าไปโดยปริยายทั้งๆที่เราแทบจะไม่มีความจำเป็นจะต้องสร้างเส้น
อืม
connection นี้กับโปรโมชั่นนั้นเลย แต่เรารู้สึกโอ้เขาอุตส่าห์ลดอ่ะสินค้าอุตส่าห์ลดราคามาแล้วกลัวพลาดกลัวเสียโอกาสเราสนใจสิ่งนี้เราก็คิดว่าถ้า เราได้นั่งอยู่ด้วยกันหรือจะให้ explore ตัวเองสำรวจตัวเองเนี่ยอาจจะสำรวจได้ว่าที่ช่วงนี้เราเราเรากลัว กลัวพลาดกลัวไม่ได้กลัวได้น้อยกว่าคนอื่นกลัวสูญเสียโอกาสอะไรเรื่องอื่นหรือเปล่านะ
อืม มีโอกาสที่ลึกๆแล้วเนี่ยเรา เรากลัวพลาดเรากลัว ไม่คุ้มเรากลัวเสียดายโอกาสจากเรื่องอื่นแต่ว่ามันมา
อืม
มาฉายอยู่ในเรื่องนี้อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมพี่ดาว
เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นความกังวลอะไรสักอย่างอาจจะเป็นแบบไม่ได้แปลตรงไปตรงมาแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าหรือเราอาจจะอยากมีอำนาจในการเลือกกับเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าหรืออยากมีอำนาจ อยากจะ exercise อำนาจกับเรื่องอะไรเอ๊ะหรือช่วงนี้มีใครริดรอนอำนาจเราออกไปหรือเปล่า หรือมันมีเรื่องอะไรเดาว่าให้ไอ้ไอ้ไอ้กิจกรรมการช้อปปิ้งเนี่ยมันเป็น sign ให้เราได้หันมาสำรวจตัวเองก็ถือว่าเป็นการ ถึงสุดท้ายสุดท้ายฝันจะอาจจะซื้อมันก็ได้เพราะมันลดเยอะลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้อย่างน้อยถึงแม้จะซื้อแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้มีจุดเอ๊ะ
ลดหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องซื้อป่ะพี่ดาว
เฮ้ยไม่จำเป็นบ้า
เอาเหรอ เออ
เออเออเออเราก็ได้ได้ใช้ประโยชน์นั้นไปด้วยว่าเออเรามีเรื่องอะไรช่วงนี้หรือเปล่าที่อยากซื้อ อันเนี้ยมันมันเป็นจุดหนึ่งที่เราหันมาดูตัวเองได้นะ
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะฝันฝันไม่เคยถามตัวเองเลยอ่ะพี่ดาวว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอสิ่งที่ฝันพฤติกรรมที่ฝันแสดงออกออกมาคือการการเข้าไปในเว็บช้อปปิ้งแล้วก็
อืม
browse ดูว่าของมันลดอะไรมันลดราคาเยอะแล้วมันมีของอันไหนที่เราพอจะมีโอกาสซื้อได้หรือว่าพอจะมีโอกาสได้ใช้มันในอนาคตแล้วเราก็ซื้อตุนไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ฝันว่ามันน่าจะเป็นโอกาสจริงๆมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครหลายๆคนที่เฮ้ยหยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่งก่อนที่แบบเอ่ออาจจะยังแบบไปถึงหน้าเอาของลงตะกร้าแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดจ่ายตังค์อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
หยุดแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะถามตัวเองให้ลึกลงไปอีกหน่อยว่าเออที่เราที่เราทำอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งคือเราต้องการของสิ่งนี้จริงๆใช่ไหมสองคือเฮ้ยเรามีปัญหาอะไรในใจที่เรายังจัดการไม่ได้หรือเปล่าเราเลยแก้ไขมันด้วยวิธีนี้มันอาจจะแปลแบบไม่ได้ตรงไปตรงมาเรื่องแต่มันอาจจะเป็นปมหรือว่าความยุ่งเหยิงความขุ่นมัวทางอารมณ์เรื่องอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ที่เป็นสาเหตุจริงๆอยู่หรือเปล่าแล้วเราไปทำงานตรงนั้นนะมันจะตรงจุดมากกว่าใช่ไหมพี่ดาว
อืม อืม ใช่ ๆ ๆ ๆ ได้หันมามองค้นหาเพิ่มเติมดีนะ ถ้ารู้สึกว่าการแบบ เฮ้ย ฉันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คำว่าปัญหามันบล็อกว่า เฮ้ย ฉันไม่มีปัญหาเว้ย ถามที่ว่า เฮ้ย เรามีอะไรในใจอยู่หรือเปล่าที่มันต้องการอยากจะจัดการ
อืม
แล้วเรา เรามองไม่เห็นมัน เราก็เลยไปหา outlet ที่ที่เราจะจัดการเป็นอะไรที่เป็นรูปธรรมด้วยการช้อปปิ้งแทน
คำพูดเมื่อกี้พี่ดาวแบบถ้าเป็นหนังสือก็คือต้องแบบพิมพ์ตัวใหญ่สุดตัวหนาสุดแล้วก็
ว่าอะไรพี่พูดว่าอะไร
ว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าปัญหา
อืม
มันคือกับดักเพราะฉะนั้นนะเวลาถามตัวเองอ่ะให้ลองอาจจะลองถามตัวเองใหม่ว่าตอนนี้เรามีอะไรในใจที่ยังจัดการไม่ได้หรือเปล่า
อืมมีอะไร อืม
ถามกว้างหน่อยแบบ
อืม
เฮ้ยคำว่ามีอะไรในใจมัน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 กว้างกว่าคำว่าปัญหาเนาะเพราะคำว่าปัญหามันบล็อกบล็อกเราอยู่ว่าแบบ
เออ บล็อกบล็อกมากเลย ไม่มีใครอยากมีปัญหาฉันไม่มี
บล็อกว่า
อะไรเงี้ย เออ
เพราะฉะนั้นก่อนถึงหน้าจ่ายตังค์เนี่ยอาจจะลองแบบก่อนจะกรอกหมายเลขบัตรเครดิตอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วที่แบบฝันเชื่อทุกคนคงกรอกออโต้ไว้แล้วอะเนาะพร้อมจะกดจ่ายตังค์ภายในเสี้ยววินาทีเนี่ย
เอาระบบออโตออกไปเลยนะ <laughs>
เออไม่ต้อง save Data บัตรเครดิตไว้นะฮะเพราะฉะนั้นน่ะฝันค้นพบตัวเองมากๆเลยว่าการที่เราไม่ได้แบบใส่เลขบัตรเครดิตหรืออะไรรอไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราแบบทวนตัวเองมีเวลาในการทบทวนตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องการของสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วก็มันทำให้เราอยากย้อนกลับไปถามอย่างที่พี่ดาวถามฝันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยเรามีอะไรในใจหรือเปล่าแล้วเราอาจจะไปได้ไปแก้ที่ที่ต้นเหตุตรงนั้นน่ะนะครับ
อืม
ทีนี้ฝันรู้ว่าธรรมชาติของคนเราเนี่ยมันมันไม่สามารถห้ามได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในการช้อปปิ้งคือการช้อปปิ้งเราเราเราไม่ได้ตีค่าว่าการช้อปปิ้งมันเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีหรือฟุ่มเฟือยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ มันเออๆๆไม่ ไม่ตัดสิน
เราเราไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะเพราะฝันก็ช็อปพี่ดาวก็ช็อป
พี่พี่ก็ช็อป พี่ช็อปมากเลย
อืม
แล้วพี่รู้ด้วยว่าพี่ช็อปอะไรเพื่ออะไร เราแชร์ได้เลยว่าช่วงนี้เราทำ เราปลูกผัก เราปลูกผักเราไม่ ไม่ได้แค่อยากจะกินผัก ผักได้กินหรือไม่กินเราไม่รู้ แต่เรา เรารู้สึกว่าเราอยากจะ หนึ่ง เราได้ซื้ออะไรสักอย่าง สอง เราอยากเห็น บางสิ่งบางอย่างเจริญเติบโตต่อหน้าเรา คือเราทำบริษัทเนาะ
อืม
เรากำลังค่อยๆแบบอยากเห็นมันโต
อืม
แต่ว่ามันติดขัดมากอะ เพราะว่าเรามันเจอโควิด เราเพิ่งเริ่มเองอะ แค่เริ่มก็ต้องเปลี่ยนแบบทุกอย่าง เราอะสร้างแปลงผัก เพราะเราอยากเห็นอะไรสักอย่างที่เราสามารถ รดน้ำพรวนดิน เดินดูทุกวันแล้วต้นไม้มันโตทุกวันฝัน มันเรารู้เลยว่าเราใช้ฟังก์ชันเนี้ย ในการที่จะแบบ เติมเต็มสิ่งที่มันจากเดิมที่มันจะเห็นจากแพลตฟอร์มหนึ่งคือแพลตฟอร์มการทำงาน ก็ให้สิ่งเนี้ยมาแล้วเราก็ซื้อเมล็ดแต่ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมฝัน เมล็ดผักอ่ะมันราคาสิบห้าบาท ยี่สิบบาท มันอยู่ในจุดที่แบบ
อืม
เราโอเคกับตัวเองที่เราจะจ่ายแล้วมันก็ไม่บาทเราก็ซื้อเราก็ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อเลยเราก็สั่งมา มันก็ก็รู้สึกว่าเออเข้าใจได้ว่าทำไมคนเลือกที่จะช้อปปิ้ง เพียงแต่
อืม
รู้เท่าทันตัวเองด้วยไหมว่าที่ช้อปปิ้งเพื่ออะไรแล้วก็สอง อันนี้แบบที่เป็นรูปธรรมเลยถ้ายับยั้งไม่ได้ถ้าไม่อยากยั้งมันก็ขีดเส้นให้มันหน่อยเราเคยบอกฝันใช่ไหมว่าให้ตั้งงบ ต่อเดือนว่าเดือนเนี้ยจะอนุญาตให้ตัวเองช็อป
อืม
ด้วยงบประมาณเท่าไหร่ มันช่วยยังไงหนึ่งมันช่วยคือเกิดจากการ management ชัดเจนสองคือเวลาฝันจะ กดซื้อกางเกงขาสั้นสีแดงสมมุติแบบฝันจะใคร่ครวญสองรอบว่าเออเราชอบเลยว่าเออชอบมากเลยอ่ะสักพักเราจะแบบถ้าเราซื้อชิ้นนี้แล้วเนี่ยเราจะเหลือตังค์อีกเท่าไหร่จากงบประมาณที่ตั้ง เพื่อซื้อคราวหน้า เฮ้ยอันนี้มันแพงไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ซื้ออีกชิ้นหนึ่งมันจะเริ่มมีการแบบ ไตร่ตรองขึ้นอีก
ลอง
layer นึง
ใช่ไหม มันมีการแบบพูดคุยกับตัวเองเกิด conversation กับตัวเองนิดหนึ่งว่า
เออ
มันจำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่านะ หรือหรือเราต้องซื้อของแบรนด์นี้
อืม
ยี่ห้อนี้อย่างเดียว
เลยไหมเออ
หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองลองสำรวจตัวเองด้วย conversation พวกนั้นน่ะ น่า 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 น่าจะเป็นประโยชน์นะพี่ดาวเนาะ
คือจริงๆการมี conversation กับตัวเองมากขึ้น มันก็คือการใคร่ครวญแล้วก็ double check มากขึ้นยังไงก็มีประโยชน์อยู่แล้วแหละเอ่ออันนี้เป็นสิ่งที่แบบคลาสสิกมากแต่ว่าหลายคนก็แนะนำ โค้ชเกี่ยวกับการเงินหรือว่าผู้หยงผู้ใหญ่ก็มักจะแนะนำแบบนี้เขียนรายรับรายจ่าย
เออ
อุ้ยเห็นเห็นเข้าเห็นออกเลยค่ะแล้วพอเห็นว่า เอ่อเงินเราเข้าเท่าไหร่ออกกับอะไรบ้าง เห็นแบบ วันต่อวันเนี่ย สติมันจะมาแล้วปัญญามันจะเกิด
อืม
มันจะแบบโอ้ย
อืม
เบี้ยหัวแตกเล็กน้อยมันมันแบบเราไม่นับเยอะมากเพราะเราไม่รู้
ซึ่งจริงๆอ่ะฝันได้ได้รับคำแนะนำสิ่งนี้มาจากพี่หนุ่ม The Money Coach ที่เป็น
อืม
host ของอีกรายการอีกรายการหนึ่งของ
อืม
The Standard Podcast อะว่าการทำรายงบรายรับรายจ่ายอะเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นมาก
ค่ะ จำเป็นมากใช่
แล้วมันก็จะทำให้เราแบบเห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่าในในวันวันหนึ่งเรามีสัดส่วนที่เราจะเสียไปกับเรื่องอะไรเยอะมาก
อืม ใช่
บ้างอะไรอย่างเงี้ยฝันว่าทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีมันเอื้อลองลองอย่างนี้ก็ได้ครับ
ใช่
ลองโหลดแอปพลิเคชันลอง search ดูว่ามันมีแอปพลิเคชันที่บันทึกรายรับรายจ่ายอยู่อยู่อยู่ในอยู่ใน
เฮ้ยมีแอปด้วยเหรอ อา
App Store เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าถ้าใครอยากช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งเลยครับ
ก็ทำไปเถอะ
ก็ทำไปเถอะมันมันมีแต่ละคนมีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกัน
เออ จริง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอ่อเปิดบัตรเครดิต บิลบัตรเครดิตของตัวเอง
<chuckles>
แล้วก็มีอาการเสียวสันหลังเล็กน้อย หรือว่ากลัว
<chuckles> เหงื่อออกมือ <chuckles>
แล้วก็เอาบัตรบิลบัตรเครดิตไปซุกซ่อนหรืออะไรอย่าง
เออๆๆๆเนี่ยเป็น sign ที่ชัดเจนนะว่า
ลองทำ หรือหรือบางคนที่เริ่มว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดเว็บช้อปปิ้งแล้วก็
อืม
เอ่อลองดูว่าอะไรลดเยอะที่สุดบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าทรายเหล่านี้มาเนี่ยลองถามตัวเองก่อนอย่างที่ประโยคเหมือนที่แบบที่พี่ดาวบอกว่า
อืม
เฮ้ยเอาจริงๆตอนเนี้ยเรามีอะไรในใจหรือเปล่าเราถึงต้องมาทำแบบนี้
อืม อืม
มันอาจจะพาไปสู่การตอบคำถามหรือการเกิด conversation กับตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุจริงๆของการมีของการที่นำพาตัวเราออกไปช้อปปิ้งอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการอยากได้ของ
อืม อืม
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการบำบัดแต่เราอาจจะหาไปเจอสาเหตุที่แท้จริง
อืม
ของเราว่าตอนเนี้ยเรากำลังต้องการได้รับความช่วยเหลือสิ่งนี้อยู่ก็ได้ค่ะ
จริงค่ะแล้วก็เมื่อนั้นถ้าเราไม่พึ่งพาช็อปปิงอาจจะค้นพบว่าจริงๆตัวเรามีศักยภาพในการจัดการตัวเองมากกว่าที่คิดก็ได้
ฟัง Are You OK episode นี้แล้วลองสำรวจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างดูว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจว่าโอหรือไม่โอ ลองปรึกษานักจิตบำบัดหรือว่าคุณหมอก็ได้ จะได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็โอเคกันทุกคนนะคะ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.